กฎแห่งการจินตนาการในเชิงสร้างมีชัยเหนือการหมดกำลังใจของเธอ ผมได้พบกับเวอร์จิเนียบีเป็นครั้งแรกเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ณ ตอนนั้นเธอเป็นพนักงานจัดซื้อสื่อที่ประสบความสำเร็จในบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง และได้แต่งงานอย่างมีความสุขกับทนายความคนหนึ่ง แต่ครั้งต่อมาที่เราพบกันเธอเศร้าซึม หดหู่ใจและหมดกำลังใจ เธอบอกผมว่าสามีของเธอต้องทุกข์ทรมานจากโรคเส้นเลือดในสมองแตกที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเมื่อ1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเวลาไม่นานนักหลังจากที่เธอได้เกษียณออกจากบริษัทของเธอ ตั้งแต่นั้นเธอก็พยายามเรื่อยมา แต่ไม่เป็นผลสำเร็จในการขายบ้านของเธอ ค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายต่างๆของบ้านมีมากเกินกว่าที่เธอจะจัดการได้ เธอได้วางเงินมัดจำสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่สวยงามที่อยู่ในชุมชนวัยเกษียณที่อยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเธอจะต้องหาผู้ที่จะมาซื้อบ้านของเธอได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะไม่เช่นนั้นเธอจะสูญเสียอพาร์ตเมนต์นี้ไป และจะถูกริบเงินค่ามัดจำ ผมได้บอกเวอร์จิเนียว่าเธอควรนำจินตนาการของเธอมาใช้ และได้อธิบายถึงวิธีที่จะใช้มัน ในแต่ละคืนก่อนที่จะนอนหลับไป เธอควรจะจินตนาการถึงเช็คในมือของเธอที่มีราคาเท่าราคาเต็มของบ้านของเธอ ในการจินตนาการที่ถูกควบคุมของเธอ เธอได้ฝากมันไว้ในธนาคาร ด้วยความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ของความพึงพอใจภายใน หลังจากสิ่งนี้เธอจะต้องนึกเห็นภาพอย่างแจ่มชัด และอย่างชี้เฉพาะเจาะจงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ว่าเธอได้ไปยังอพาร์ตเมนต์ใหม่ และกำลังพร้อมที่จะเข้านอน ในขณะที่เธอนอนหลับไปในห้องนอนใหม่ของเธอ เธอก็จะพูดว่าขอขอบคุณพระบิดาสำหรับการเติมเต็มต่อการสวดมนต์ของฉัน ที่เป็นไปตามคำสั่งจากเบื้องบน เวอร์จิเนียได้ทำตามกระบวนการนี้เป็นเวลา3คืนติดกัน ในเช้าของวันที่4 นายหน้าขายบ้านที่ประกาศขายบ้านของเธอได้โทรศัพท์มาหาเธอว่ามีนักบริหารคนหนึ่งที่เพิ่งถูกย้ายมาจากชายฝั่งตะวันออก กำลังมองหาบ้านที่เหมือนกับบ้านของเธอ และต้องการที่จะปิดการซื้อขายในทันที นายหน้าและผู้ที่กำลังจะซื้อได้มาหาเธอในอีก1ชั่วโมงต่อมา และภายในช่วงบ่ายนั้นเองการขายก็เสร็จสิ้นลง ในความเป็นจริงจินตนาการได้ถูกเรียกว่าแผนปฏิบัติการของพระผู้เป็นเจ้า ไอน์สไตน์ได้พูดเอาไว้ว่าจินตนาการยิ่งใหญ่กว่าความรู้ สิ่งที่คุณสามารถจินตนาการ และรู้สึกว่าเป็นความจริง จะเกิดขึ้นมาในเวลาอีกไม่นานหลังจากนั้น การจินตนาการได้แต่งตัวให้กับความคิดของคุณ และฉายพวกมันลงบนหน้าจอของพื้นที่ว่างบนท้องฟ้า จงซื่อสัตย์ต่อมโนภาพในจิตใจของคุณ แล้วคุณจะพบว่าในวันหนึ่งข้างหน้ามันจะถูกทำให้ปรากฏออกมาในความเป็นจริง